สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ซึ่งได้ถ่ายห้องน้ำสุดสยองของร้าน ณ.Khonnayok sheep farm restaurant ณฟาร์มแกะนครนายก แต่สำหรับคลิปนี้จะพาไปชมบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ขอบอกว่าแตกต่างกันมากกับคลิปห้องน้ำจริงๆค่ะ ภายในร้านตกแต่งอย่างสวยงาม น่ารัก น่ามองไปทุกมุมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนทางหลวง 3049 ใกล้กับวัดหลวงพ่อปากแดง แต่อยู่คนละฝั่งกันค่ะ ติดกับตลาดเท่งเลยค่ะ เมื่อมาถึงจะสังเกตเห็นบ้านสไตล์ฟาร์มสีแดงสดใสด้านหน้า พอเดินเข้าไปทางซ้ายมือจะเป็นทางเข้าไปฟาร์มแกะ
ทั้งหมด 570 บาทครับ
แต่ถ้าขวามือจะเป็นร้านอาหารค่ะ
ไก่คำนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเดินด้านซ้ายมือนะครับ จะได้เดินได้รอบ สวัสดีครับฟาร์มแกะนครนายกยินดีต้อนรับครับ ลูกค้าที่มาใหม่เชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมฟาร์มด้านนี้ได้เลยนะครับ
ภายในร้านตกแต่งสถานที่ได้อย่างสวยงาม น่ารัก น่ามอง มีมุมสวยเก๋ให้ถ่ายภาพหลากหลายมุม เป็นที่ถูกใจของคนที่รักการถ่ายภาพอย่างมากเลยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่เหมาะสำหรับครอบครัว คู่รัก หรือเพื่อนๆ มานั่งทานอาหาร และพักผ่อนระหว่างทาง ชมบรรยากาศสวยๆ จิบเครื่องดื่ม ทานอาหารอร่อยๆ และถ้ามีเวลาหรือพาเด็กๆมาด้วย ยังมีฟาร์มแกะน่ารักน่ารัก แต่ป้าไม่ได้เข้าไปนะคะที่นี่ สอบถามทางพนักงาน เขาบอกว่ามีมุมถ่ายภาพสวยๆหลายจุด มีการให้อาหารน้องแกะ ให้นมปลาคาร์ฟ และอีกหลากหลายเลย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เป็นการเติมพลังงานกันค่ะ ส่วนตรงบริเวณด้านบนจะจัดเป็นส่วนของในหลวงรัชกาลที่ 9 ภาพต่างๆของพระองค์ติดอยู่ตรงผนัง มีรูปภาพขนาดใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ 5 เต็มองค์ตั้งตระหง่านสวยงามมากค่ะ ส่วนตรงบริเวณห้องกระจก จะมีรูปปั้นเหมือนทรงยืนขนาดใหญ่ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ป้าเห็นแล้วต้องรีบเข้าไปไหว้เลยค่ะ สวยงามแล้วก็ดูแล้ว มีมนต์ขลังมากเลยค่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นของจิ๋วแนววินเทจ เป็นร้านขายของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ยุค 60-70 ชอบมากเลยค่ะ เห็นแล้วต้องแชะค่ะ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นส่วนของเครื่องดื่มและของหวานต่างๆ มีเมนูให้เลือกเยอะมาก ทั้งเครื่องดื่มของหวานและไอศกรีม ขอบอกว่ารสชาติดีมาก โดยเฉพาะเบเกอรี่ ราคาอาจจะแรงหน่อย แต่อร่อยจริงๆค่ะ ที่สำคัญแต่ละเมนูหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นแล้วหิวกันหรือยังคะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปค่ะ และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กับช่องป้าตั้งโอนะคะ สวัสดีค่ะ